กลับมาติดตามรับชมข่าวภาคเหนือกันต่อนะครับช่วงนี้เราไปเริ่มต้นกันที่จังหวัดเชียงรายครับคณะมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวินทราชินีตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติที่ดอยตุงและสถานีอนามัยพระราชทานอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย นายแพทย์ไพจิตรวราชิตประธานตรวจเยี่ยมมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีพร้อมคณะตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติดอยตุงอำเภอแม่ฟ้าหลวงและสถานีอนามัยพระราชทานอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายเพื่อติดตามความก้าวหน้าและร่วมวางแผนการพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติให้มีคุณภาพสง่างามและสมพระเกียรติสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมุ่งเน้นการพัฒนางานคุ้มครองผู้บริโภคและวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ชุมชน งานภูมิทัศน์สุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมตามแนวทางของ Green and Clean Hospital การบริหารแบบมีส่วนร่วมงานการแพทย์แผนไทยงานวิจัยและนวัตกรรมอีกทั้งยังเน้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและให้ผู้แทนภาคประชาชนได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นในทุกประเด็นโดยเฉพาะการบริหารจัดการเช่นโรคเรื้อรังการพัฒนาการเด็กเพื่อให้ประชาชนมีการดูแลสุขภาพของตนเองและมีส่วนร่วมในการดูแลความเจ็บป่วย